สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษานะคะ เรื่องที่เราจะเรียนหรือเราเรียนไปแล้วครั้งที่แล้วโอวาท3เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะเด็กๆมี3ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่1ส่วนแรกเราเรียนไปแล้ว เราจะมาเรียนส่วนที่2และส่วนที่3กันนะคะเด็กๆหลักธรรมโอวาท3เป็นหลักธรรมที่สำคัญนะคะ เป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา ทำให้เรานี่ได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมในข้อข้อนั้นนะคะ นักเรียน หลักธรรมก็จะมีหลักๆเลย3หัวข้อ 1. ละเว้นการทำชั่ว ได้แก่เบญจศีล เบญจศีลก็คือศีล5ข้อที่เด็กๆได้เรียนครั้งที่แล้วนะคะ ข้อที่2ที่เราจะเรียนกันก็คือ การทำความดีให้ถึงพร้อม จะประกอบไปด้วยหลักธรรม เบญจศีล คารวสธรรม กตัญญูกตเวที สังคหวัตถุ4มงคล38นะคะนักเรียน คุณครูจะให้เรียนไม่หมด แต่จะให้เรียนบางหลักธรรม 3. หลักธรรมที่เกี่ยวกับการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เช่น การนั่งสมาธิเจริญสติปัญญาโอวาทข้อที่2คือการทำความดีให้ถึงพร้อม หมายถึงเป็นการประพฤติปฏิบัติ ทั้งกาย วาจา ใจ ปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่งามที่ถูกที่ต้องนะคะเด็กๆ จะมีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. เบญจธรรม 2. สังคหวัตถุ4 3. มงคล38 4. กตัญญูกตเวทีเบญจธรรมก็คือแบ่งออกเป็น5ประการ ถ้าเรามีเบญจศีลแล้วเราก็จะมีเบญจธรรม เบญจธรรมข้อที่1ได้แก่ มีเมตตากรุณาต่อผู้คนอื่น มียังไงคะเด็กๆ มีความปรารถนาดีต่อผู้คนอื่น ให้ผู้อื่นมีความสุข มีเมตตากรุณาต่อสัตว์ เช่น ให้อาหารสัตว์ ดูแลสัตว์ ไม่ทำร้ายสัตว์ แบบนี้ค่ะเด็กๆข้อที่2ประกอบอาชีพสุจริต ประกอบอาชีพอะไรก็ได้ค่ะเด็กๆที่ไม่ผิดกฎหมาย และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เช่นโตขึ้นเด็กๆอยากจะทำอาชีพค้าขาย ทำงานบริษัท ทำงานต่างๆ เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นพยาบาล หรือเป็นคุณครู ก็ได้ค่ะเด็กๆ อาชีพอะไรก็ได้ที่สุจริตนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ มีสติไม่ประมาท คือ การที่เราคิด หรือไตร่ตรองอยู่เสมอ ถ้าเด็กๆไปมุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือของมึนเมา อาจจะทำให้เด็กๆขาดสติ เมื่อเด็กๆขาดสติ ก็ จะทำให้เด็กๆประมาทได้ ข้อที่ 4 ยินดีในคู่ครองของตนเอง เช่น รักคู่ครองของตนเองนะคะ เด็กๆ ไม่แย่งชิง หรือไม่ยุ่งไม่ล่วงเกินคู่ครองของผู้คนอื่น ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ คือข้อที่ 5 พูดแต่ความจริง ก็คือการที่เด็กๆมีสัจจะ สัจจะก็คือการพูดในสิ่งที่เป็นความจริง พูดในสิ่งที่ถูกต้อง พูดในสิ่งที่ดีที่งาม พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ตัวอย่างเบญจธรรมนะคะ เบญจธรรมคือหลักธรรมข้อปฏิบัติให้เด็กๆทำความดีมีอยู่ 5 ประการ 1. เมตตา 2. ประกอบอาชีพสุจริต 3. มีความพึงพอใจในคู่ของตนเอง 4. พูดแต่ความจริง 5. คือการไม่ประมาท ในรูปก็จะเป็นตัวอย่างของหลักธรรมเบญจธรรมทั้งหมดนะคะเด็กๆ เด็กๆดูตัวอย่างในรูปได้เลยค่ะ หลักธรรมต่อมานะคะเด็กๆ หลักธรรมสังคหวัตถุ 4 เป็นหลักธรรมครองใจคนมี 4 ประการนะคะ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตานะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะดูความหมายข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะเด็กๆ ทาน ทานก็คือการให้ ให้สิ่งของ เช่น อาหาร ยารักษาโรค เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ สามารถ ให้กับใครก็ได้ที่เด็กๆอยากจะให้ หรือให้กับคนที่เขาไม่มีก็ได้นะคะเด็กๆ ข้อที่ 2 ปิยวาจา คือการพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ พูดความจริง พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่พูด ซุบซิบนินทาหรือพูดคำหยาบคาย ต้องพูดจาให้ไพเราะนะคะเด็กๆ ข้อที่ 3 อัตถจริยา คือความประพฤติที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนอื่น เช่น เด็กๆสามารถบำเพ็ญประโยชน์ต่อคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือเพื่อนถือของ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เมื่ออยู่โรงเรียน ช่วยคุณครูทำความสะอาดโรงเรียน ทำความสะอาดห้อง แบบนี้ค่ะเด็กๆ เรียกว่าบำเพ็ญประโยชน์ต่อคนอื่นได้แล้วค่ะ ข้อที่ 4 สมานตตา คือ การวางตัวให้เหมาะสม ให้เสมอต้นเสมอปลาย เช่น เมื่อเด็กๆเป็นนักเรียน มีฐานะเป็นนักเรียน เด็กๆก็ต้องวางตัวเป็นนักเรียน เป็นนักเรียนยังไง ก็คือเชื่อฟังคุณครู เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูและตั้งใจเรียนค่ะ หลักธรรมสังคหวัตถุ 4 นะคะ เด็กๆ เป็นหลักธรรมเพื่อสร้างความสุขในการทำงาน ตัวอย่างจะอยู่ในรูปแล้วนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ มีข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เด็กๆ ลองอ่านนะคะ หลักธรรมความกตัญญูต่อพ่อแม่และครอบครัวนะคะ พ่อแม่นะคะเด็กๆ เป็นผู้ให้กำเนิดเรา เลี้ยงเราจนเด็กๆโตขึ้นมานะคะ เมื่อมีโอกาสแล้วเด็กๆก็ต้องทำอะไรคะ ตอบแทนบุญคุณของท่าน ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ หรือตอบแทนบุญคุณคนที่เลี้ยงเรามา เลี้ยงเรามาอย่างดี ตอบแทนอย่างไรคะ เช่น แสดงความเคารพท่าน ให้เกียรติท่าน เชื่อฟังคำสอนของท่าน ช่วยเหลืองานบ้าน ช่วยงานต่างๆ ให้ท่านนะคะ เช่นเด็กๆอาจจะช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน เก็บขยะแบบนี้ค่ะ เด็กๆสามารถทำช่วยเหลือพ่อแม่ได้แล้ว หลักธรรมมงคล 38 นะคะ คือสิ่งที่ควรปฏิบัติให้เกิดมงคล หรือทำให้เกิดความดีงาม จะมีทั้งหมด 38 ข้อ แต่คุณครูจะให้เด็กๆเรียนแค่ 3 ข้อ คือ 1 ทำตัวดี ว่าง่าย รับใช้พ่อแม่ แค่ 3 ข้อเด็กๆสามารถทำได้แล้วค่ะ โอวาทข้อที่ 3 คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นหลักธรรมที่สำคัญนะคะนักเรียน เพราะว่าในแต่ละวันเรามีเรื่องที่ต้องคิดมากมาย ทำให้เป็นไงคะ จิตใจเด็กๆอาจจะวุ่นวายสับสนเหนื่อยล้า เราจะมีวิธีรักษาสุขภาพจิตให้เป็นปกติคือไม่คิดทำร้ายผู้อื่น ไม่โกรธ ไม่โมโห ไม่คิดแค้นผู้อื่น และวิธีข้อสุดท้ายเลยก็คือการฝึกจิต นั่งสมาธิบริหารจิตใจ ไม่วอกแวก ทำให้เราสงบนิ่ง ทำให้เราควบคุมจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นเด็กๆอาจจะกำหนดลมหายใจ เข้า ลมหายใจออก แบบนี้เขาเรียกว่าการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิก็จะทำให้เด็กๆเป็นไงคะ มีจิตใจที่ผ่องใสบริสุทธิ์นั่นเอง เด็กๆดูตามรูปสามารถนั่งสมาธิได้ทุกวันนะคะเด็กๆ ทำให้เรามีสมาธิ และมีสมาธิจะทำให้เราเกิด สติปัญญานั่นเองนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างตามรูปเลยนะคะ จบแล้วนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ